ชื่อแอดนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นแม่บ้านค่ะ มีลูกอ่อนนะคะได้2เดือนค่ะ ธุรกิจหลักที่บ้านนะคะ ก็จะเป็นธุรกิจถมดิน มีแมคโครนะคะ รับถมดิน หินทราย หินเกล็ดนะคะ จำหน่ายวัสดุก่อสร้างค่ะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อแอดมาได้เลยนะคะ ตอนนี้แอดเป็นแม่บ้านอยู่กับบ้านค่ะ ก็เลยสนใจในเรื่องการ ทำออนไลน์นะคะ เพื่อหารายได้พิเศษเข้ามาเพื่อเลี้ยงลูกค่ะ ลูกเพิ่ง2เดือนเองนะคะ แอดสนใจมากค่ะ ก็เลย ลงคอร์สเรียนของโอป้านะคะ เป็นคอร์สสร้างตัวตนนะคะ โอป้าให้ความรู้ได้ดีมากเลยนะคะ ขยี้จุดเจ็บได้ดีมากเลยค่ะ ใครยังไม่ได้ลงเรียนออนไลน์นะคะ ก็อยากให้เข้ามาทำออนไลน์กันเยอะๆนะคะ เพราะว่า สมัยนี้นะคะ ออนไลน์เป็นเรื่องจำเป็นมากค่ะ ยกธุรกิจที่ออฟไลน์ก็เข้ามาได้นะคะ เรามาแนะนำมาคุยกันได้ค่ะ คนที่ได้เรียนคอร์สโอป้าเมื่อวันที่7นะคะ ก็จะได้รู้ว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ เราได้รับอะไรหลายๆอย่างมากมายในคอร์สนี้นะคะ แล้วก็ได้รู้จักเพื่อนใหม่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ แม่ลูกอ่อนตัวเล็กๆ ตาดำๆนะคะ ค่ะ จะมาหาค่านมให้ลูกค่ะ สวัสดีค่ะ